มีปัญญา พระองค์บอกทำยังไงอยากมีปัญญาอยากให้ลูกน้องเราฉลาด เราก็อบรมให้ความรู้ทางโลกเข้าไปมันก็ยังไม่ฉลาดสักที นะ เพราะจิตมันฟุ้งซ่าน เราไม่เคยรู้ว่าไอ้การที่มันจะจำได้เนี่ยนะ มันจะต้องลดความฟุ้งซ่าน นิวรณ์ห้าต้องดับปัญญามันถึงจะเกิดผู้เจ้ารู้จักตรรกะตรงนี้แล้วก็บอกมาว่าปัญญาจะเกิดเพราะว่านิวรณ์ห้าดับ ปัญญาทุกประเภทจะตามมา พอเรารู้เทคนิคอย่างนี้โอ้โหเราสร้างกำลังพลเราสบายเลย อยากให้กำลังพลเราฉลาดใช่ไหมจับนั่งสมาธิ นะรู้ลมหายใจเพื่อให้นิวรณ์ห้าดับ ปัญญามาเองทีนี้สั่งซ้ายซ้ายสั่งขวาขวาไปสั่งให้ทำอะไรวางแผนวางอะไรฉลาดหมดเลย ลูกน้องฉลาดมีลูกน้องฉลาดดีไหมดี นะ มีลูกน้องเป็นโสดาบันดีไหมดี นะ เพราะโสดาบันนี่ผู้เจ้าบอกจะเป็นคนขยันไม่ใช่ขี้เกียจมุมมองต่างกัน นะบางทีเราบอกโอ้คน นะเคร่งศาสนาคำสอนสงสัยจะขี้เกียจ นะจริงๆไม่ใช่ ผู้เจ้าบอกคุณธรรมโสดาบันเลยว่าจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทำ ขณะเดียวกันความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาที่ปัญญาสิกขาก็มีอยู่แก่เขา คนนี้ก็จะระมัดระวัง นะ ศีลของตัวเองทำให้ดีนะไม่ขาดทะลุด่างพร้อยอย่างนี้ กลายเป็นงานคนนี้จะดีที่สุด นะ นี่คือเหตุ5ประการของการสมปรารถนา อยากปรารถนาอะไรแล้วได้ไม่ต้องไปวิ่งบนบานศาลกล่าวอะไรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลก ประพฤติกายวาจาใจของเรา ตามคุณธรรมที่พระเจ้าบอก นี่แหละจึงถามว่าเชื่อใคร วันนี้เชื่อใคร นะ อยากจะสอบผ่านเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็ไปบ่นกัน อย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนอาตมาก็บ่นเหมือนกัน นะ จะสอบ เข้าอะไรนี่ก็เอาสักหน่อย นะดูหนังสือมาแล้วก็ไม่มั่นใจกันพลาดนะ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ นะ สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างหาก พระองค์บอกว่าคนเราเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมนี่พระศาสดาบัญญัติเลย เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นพระราชาก็เพราะกรรม นะ เป็นนักบวชก็เพราะกรรม นะเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม นะ เพราะเคยมีพราหมณ์สองคนก็เถียงกันเป็นพราหมณ์เพราะอะไร คนหนึ่งบอกเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดอีกคนบอกเป็นพราหมณ์เพราะกรรมพราหมณ์ยังนั่งเถียงกันเองเลย ก็เลยมาถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกเป็นพราหมณ์เพราะกรรม ไม่ได้เป็นเพราะชาติกำเนิด แล้วพระเจ้าก็ไล่มาตั้งแต่พวกพืชเนี่ยกำเนิดมามันเป็นยังไงพวกสัตว์เดรัจฉานพวกสัตว์ทั้งหลายเป็นยังไงมนุษย์เป็นยังไงเขาเรียกกันมนุษย์เนี่ยเขาเรียกกันด้วยอะไร อาชีพแบ่งกันนะตามชื่อสมมุติ โอ้โหพระเจ้าละเอียดมาก นะ ท่านี้ จะอธิบายเรื่องกรรมให้ทราบนิดหนึ่ง ว่าเราเนี่ยจะแก้กรรมกันเนี่ย แล้วเรารู้จักกรรมหรือยัง นะ <coughs> กรรมคืออะไรนะ กรรมคืออะไร รู้จักไหม พระองค์บอกว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช นะตัณหาคือยางในพืช กรรมมังเขตตังคือกรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชคือความสดของพืช นะ อวิชชาเนี่ยเป็นเครื่องกั้นของสัตว์ คือผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพเกิด กามภพเกิดอย่างนี้รูปภพ เกิดอย่างนี้คือธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพรูปภพอรูปภพเกิด ดังนั้นกรรมคืออารมณ์หรือคือผืนนานั่นเอง และผืนนาเนี่ยมีกี่ธาตุ พระองค์บอกผืนนามีสี่ ผืนนา นะแบ่งเป็นสองนัยยะนัยยะหนึ่งคือผืนนาหยาบปานกลางละเอียดนี่แบ่งเป็นสาม อีกนัยยะหนึ่งคือแบ่งตามขันธ์ห้า จะมีสี่ ที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร <coughs> ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนผืนนาเหมือนกันแล้ววิญญาณคือเมล็ดพืชตรัสอุปมาเดียวกันเลย นะ ดังนั้นภพกรรมผืนนาอันเดียวกัน ขันธ์ทั้งสี่คืออะไรบ้างรูปร่างกายที่นั่งอยู่นี้ เวทนาสุขทุกข์เฉยๆมีไหมมีกันทุกคน สัญญาความจำได้หมายรู้มีไหมมี สังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือจิตของเราความรู้แจ้งกิริยาที่รู้แจ้งมี นี่คือเราหมดเลย กรรมคือตัวสีธาตุ ที่วิญญาณไปตั้งอาศัยไปรับรู้เห็นไหม ดังนั้นกรรมคืออะไรกรรมคือธาตุตามธรรมชาติเลย กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ เป็นกรรม นะ คนที่เข้าไปรู้คือวิญญาณ เข้าไปรับรู้นะ ดังนั้นการจะทำให้สิ้นกรรมแก้กรรมเนี่ย หลักการคือต้องถอนความยึดมั่นออกจากขันธ์ทั้งสี่นี้ รวมอีกหนึ่งขันธ์คือห้าขันธ์ เท่ากับว่าตอนนี้เราอยู่ในระบบของกรรมเพราะเราเนี่ยเป็นระบบของกรรมเองเลย ตัวตนของเราเลย การแก้จึงไม่มีใครมาแก้ให้เราได้นอกจากตัวเราแก้ด้วยตัวเอง ด้วยการประพฤติกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคือมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8ถูกพูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือ2คือสมถวิปัสสนา หรือเหลือหนึ่งเดียวคือ อานาปานสตินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกง่ายๆ สิ้นกรรมได้แล้ว อยากแก้กรรมอยากสิ้นกรรมอยากพ้นกรรมอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน เดินจงกรมนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกกรรมสิ้นไปแล้ว นี่เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม มรรคมีองค์8นะ ทราบเรื่องจิตมโนวิญญาณไหม ว่าต่างกันอย่างไร พระศาสดาก็ตรัสอธิบายอีกเช่นกัน นะ ท่านอุปมาเปรียบเหมือนลำแสง พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก เมื่อแสงแดดเนี่ยส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้ว แสงจะปรากฏณที่ไหน ปรากฏที่ไหน สาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระองค์บอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏ พระองค์บอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้น นะ วิญญาณเนี่ย นะ มีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ นี่พระองค์กำลังอธิบายวิญญาณ นะ ในพระสูตรอื่นๆที่อธิบาย ใช้เวลานิดนึงอาตมาสรุปให้เลยละกันว่า จิตมโนวิญญาณต่างกันอย่างนี้ นะ แสงที่มากระทบฉาก เลเซอร์อันนี้ยิงมาที่ฉาก นะ นี่ มีลำแสง มีรอยแสงที่ปรากฏบนฉากคือมือ นะ ลำแสงเนี่ยพระองค์เรียกมโน รอยแสงบนมือเนี่ยเรียกวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้ง และถ้ารอยแสงเนี่ยติดมือไปเรื่อยๆนะ เรียกว่าวิญญาณเนี่ยมันรู้แจ้งในอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าจิต นะ สามขยัก อันเดียวกันแต่คนละจังหวะแค่นั้นเอง นะ มโน มาก่อนกระทบพัวเกิดวิญญาณ แล้วถ้าอยู่ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิต นี่เป็นอย่างนี้ อันเนี้ยต้องใช้หลายพระสูตร อยากให้โยมไปฟังใน YouTube นะ คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไป YouTube จะขึ้นมาเต็มไปหมด เกี่ยวกับธรรมบรรยายที่อาตมาอธิบายในเรื่องจิตมโนวิญญาณ ที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เอง นะ แต่เวลาดับเนี่ยนะ พระองค์จะปรับอุปมาเหมือนลิง เพราะนั้นเวลาดับเนี่ยไม่ได้ดับย้อนถอยอย่างนี้ มันดับฟุบไปเลย แล้วพอจะเกิดใหม่เนี่ยต้องไปเริ่มสตาร์ทใหม่ นะ พระองค์เลยปรับอุปมาว่า สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน พระองค์บอกว่าลิงเนี่ยเกาะกิ่งไม้ลิงเที่ยวไปในป่าใหญ่ เกาะกิ่งไม้นี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้เลื่อยไปในป่าใหญ่ เวลาวิญญาณรับรู้อารมณ์และผูกติดต่อเนื่องไปเรียกอะไรจิตถูกต้องไหมเรียกจิตนะ เวลาจิตเกิดจิตต้องมีดับไหมมีดับ สิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วยังไงก็ต้องแปรปรวนและดับไปแน่นอนไม่มีอะไรเกิดถาวรนะ ดังนั้นจิตเมื่อเกาะอารมณ์แล้วก็ต้องดับ พอดับปุ๊บเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนลิงที่ปล่อยกิ่งไม้ นะ แล้วพอกำลังจะไปเกาะกิ่งใหม่นะ ก็เหมือนแสงที่กำลังพุ่งเข้าไปหาฉากมือกำลังพุ่งเข้าไปหากิ่งไม้ นะ อันเนี้ยคือมโน และพอจับกิ่งไม้พัวเกิดกิริยาที่รู้แจ้งขึ้นหรือเกิดรอยแสงขึ้นบนฉาก อันเนี้ยวิญญาณ และเราจะสังเกตเห็นว่า พระศาสดาเนี่ย นะ พระศาสดา จะพูดสอดรับกับตรงนี้ด้วย คือพระองค์เนี่ยระเบียบถ้อยคำของพระองค์ถ้าเราอ่านบ่อยๆเราจะเจอว่าพระเจ้าจะพูดอดีตอนาคตปัจจุบันแต่วันนี้เราจะพูดอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหม จริงๆพระองค์พูดเรียงตามลำดับของการปล่อยการรับรู้และการเข้าไปรับรู้ใหม่ของจิต นะ ก็คือเวลาจิตปล่อยเนี่ยนี่คือจิตดับพระองค์เรียกว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว นะ คืออดีต และเวลากำลังจะไปเกาะกิ่งใหม่ จังหวะที่แสงกำลังพุ่งเข้าไปหาฉากเรียกว่าขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึง นะหรือขันธ์ห้าที่กำลังจะมาถึง นะ และพอรู้แล้วพวกเป็นการรู้แจ้งในปัจจุบันนี่เรียกว่าขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบัน ระเบียบถ้อยคำของพระศาสดาจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตจะพูดอดีตอนาคตและปัจจุบัน จะไม่พูดอดีตปัจจุบันอนาคต การพูดของพระเจ้าจะมีการเรียงลำดับทุกอย่างทุกครั้งไม่มีพลาด ยกตัวอย่างให้อันเช่นว่า เวลาเราเรียกวันนี้เราเรียกพ่อแม่ใช่ไหม มีใครเรียกแม่พ่อไหม แต่พระเจ้าเรียกแม่พ่อ เหตุผลเพราะว่า แม่มีอุปการะก่อนพ่อ นะ บุพการีบุพการะบุพพะแปลว่าแต่ก่อนกาลีกาละแปลว่าการกระทำใครมีการกระทำก่อนกันระหว่างพ่อกับแม่ แม่มีการกระทำก่อนคืออุ้มท้องมาก่อน นะ นี่ พระเจ้าก็เรียกเรียงตามลำดับอีกเห็นนะ นั้นพระเจ้าจะเรียกแม่พ่อก่อน เราเคยดูหนังเรื่องพวกดินน้ำลมไฟไฟลมอะไรไหม เขาจะพูดอะไรปัจจุบันนี้เราเรียกอะไรดินใช่ไหมแล้วน้ำแล้วอะไรต่อ ลม แล้วไฟ แต่พระเจ้าจะเรียกดินน้ำไฟและลม เราเรียกสลับ อันนี้เรียงตามอะไร เรียงตามการเกิดของสัตว์ที่ได้มหาภูตรูปสี่ สัตว์ที่เกิดในครรภ์เนี่ย พระองค์บอกเลย จะเป็นชิ้นเนื้อก่อน เรียกกะละละนะ จะเป็นชิ้นเนื้อก้อนเนื้อนะจากชิ้นเนื้อก้อนเนื้อคือดินจากนั้นเนี่ย เลือดจะเข้าไป คือน้ำ จากนั้นถึงจะมีความร้อนความอบอุ่นคือไฟ ออกมาปุ๊บต้องได้อากาศใช่ไหมตบก้นให้ร้องอูแวเนี่ยเอาอากาศเข้าไปคือลม เรียงตามลำดับ และเวลาตายเนี่ยอะไรหายไปก่อน ลม ลมหมดตายไหมตาย นะพอตายปุ๊บตัวเย็นไหมเย็นอะไรหายไปธาตุไฟ พอไฟหายไปน้ำเลือดน้ำเหลืองอืดใช่ไหม ธาตุน้ำเริ่มแตกออกมา ดินสุดท้ายใช่ไหมที่จะแตกสลายไปนะกระดูกนะเหลือกันเป็นร้อยปีพันปีแตกสลายสุดท้ายเห็นไหม พระองค์ก็พูดเรียงลำดับอีกนะ พวกเราได้ธาตุดินน้ำไฟลม เรียงตามลำดับการกระบวนการเกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการดับไปก็ย้อนกลับ เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำเป๊ะเลย นี่ เราศึกษาคำศาสดาไปเรื่อยๆจะเห็นว่าไม่มีใครในโลกเนี่ยพูดได้ขนาดนี้เป็นระบบมาก ระบบอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกระบบของพระองค์เองว่าสุขตวินโยระเบียบวินัยแห่งถ้อยคำของตถาคต ไม่มีใครในโลกทำได้พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น นี่คือความสามารถของศาสดาเรานะช่วยจำไว้ด้วยนะว่าพระพุทธเจ้าเราเก่งอย่างนี้ นะ เป็นความเก่งอย่างเดียวที่ อรหันต์ก็ทำไม่ได้ นะ <coughs> จิตมโนวิญญาณนะเราทราบแล้วจริงๆมันคือสิ่งเดียวกัน เพียงแต่มันอยู่กันคนละจังหวะ นะ จังหวะที่ลำแสงยังมาไม่ถึงฉากนะนั่นคือมโน จังหวะที่มันชนกับฉากแล้วเนี่ยคือวิญญาณ และจังหวะที่มันผูกติดกับอารมณ์นั้นไป นะเรียกว่าจิต ดังนั้นวิญญาณหรือแสงสีเขียวเนี่ยแสงสีเขียวจะมีได้ เมื่อมีการกระทบ การกระทบกันของสองธาตุคืออะไรพระองค์บอกมโนธาตุ กับธัมมัง ฉากเนี่ยพระองค์เรียกธัมมัง ลำแสงเนี่ยเรียกมโน เมื่อมโนกับธัมมังเนี่ยกระทบกันเนี่ยนะพระองค์เรียกว่าเกิดมโนวิญญาณ เกิดการรู้แจ้งของมโนขึ้นมานะ และการกระทบกันการชนกันเนี่ยพระองค์เรียกผัสสะหรือสัมผัส นะ สัมผัสจึงเป็นเหตุเกิดนะ ให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นั้นการกระทบกันเนี่ยจึงทำให้มีวิญญาณ วิญญาณจะมีขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่มีสองธาตุมากระทบกัน นี้จึงเป็นเหตุเกิดของวิญญาณด้วย ดังนั้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นอย่างนี้พระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม